เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่โอ้กระจกแตกว่ะ <laughs> เบรกเบรกโอเค <laughs> กำแพงพังครับผม บางโค้งเราต้องใช้ความเร็วแบบ พอประมาณนะ เนี่ยประมาณเนี้ย105สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้มาขายคีย์บอร์ด <laughs> วันนี้ครับผมว่าจะเอาคีย์บอร์ดเนี่ยมา drift นะฮะเกม Forza Horizon 4 นะครับ วันนี้อยู่กับรถToyota นะครับ GT 86 นะครับ ก็รถคันนี้หาได้ในAction House นะครับ ก็ ค้นหานะครับ Search Car เลือกToyota ครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ในโมเดล มีไหม GT เนี่ย นี่ GT 86 ครับผม นี่เลยนะครับ ซื้อเลยนะครับ คันละ 10 ล้านนะฮะ 10 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นประมูลเนาะ ก็ประมูลมาเลยนะครับ แต่ผมมีแล้วคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมจะ drift นะฮะ จะ drift ก็ให้เซตเป็นรถ drift นะครับ เซตเป็นรถ drift ก็ไปตรง upgrade tuning นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไป มันจะมีคำว่าเนี่ยตรงเนี้ย new turn นะครับ fin new turn นะครับ ตรงนี้ มันจะมีคำว่า drift อยู่นะฮะ drift เขาจะ เซตเป็นรถ drift มาให้เราเลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ดิตัวนี้นะครับ เป็นอ่านว่าอะไร God Light นะครับ drift นะ God Light drift ประมาณนี้เลยนะครับ ชื่อการเซต drift นะครับ ก็ ถือว่าขับง่ายอยู่นะครับ นิดนึงนะครับ ก็ถ้ามันเซตเป็นรถ drift มันง่ายอยู่แล้วนะฮะ อ่ะไปขับเล่นกันเลยครับวันนี้ขับ มันจะ drift ตามถนนเลยนะครับ แต่ความจริงมันมีที่ให้ drift อยู่นะครับ แต่ <laughs> ผมจะ drift ตามถนนเลย พยายามที่จะไม่ชนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราวางแผนก่อนนะครับผมว่าจะไปเล่นแถวแถวแถวที่มันเป็นแบบทางแคบๆหน่อยนะภูเขาแต่ drift ทางด่วนมันก็ได้นะคุณผู้ชมแต่มันค่อนข้างที่จะ มันเร็วนะครับความเร็วมัน แต่มันง่ายนะครับ drift ทางด่วนง่ายกว่าแต่มันเร็วนะมันแบบมันไม่ค่อยมีโค้งอ่ะไม่โค้งให้เรา drift โอเคผมจะไป drift ตามถนนเล็กๆแล้วกันนะครับ หิมะตกด้วยทำเครื่องผมแหลกเลยเนี่ย drift ได้ไหมเนี่ย โอเค โอ้โอ้ กินรั้วเรียบร้อยครับ วิธีดึงรถคืนก็คือ หักพวงมาลัยไปอีกทางหนึ่งครับ โอ้ คันนี้แรงครับแรงมากเลย กดนิดเดียวเนี่ยคือพุ่งเลยครับผม ผมพยายามที่จะคุมเบรกไปด้วย โอ้โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ โอ้ no เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันกระตุกครับคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ ผมว่ามันอันนี้หิมะมันกินสเปคนะคุณผู้ชม โอ้แรงแรง โอเคบางที่มันลากยาวได้นะครับแต่บางจุดมันลากยาวไม่ได้นะ เนี่ยแบบเนี้ย ทำไมหิมะต้องมาตกตอนนี้ด้วยตอนที่ผมจะ drift เนี่ย drift ยากกว่าเดิมอีก <laughs> รั้วหาย รั้วหายไปแล้ว ผมว่าผมอยากไปอีกที่หนึ่งอะ ที่มันแบบ ไม่มีหิมะตกอะแป๊บหนึ่งนะได้ skill point มา9เดี๋ยวผมลองย้ายที่ drift แป๊บหนึ่งนะครับมันแบบหิมะมันตกอะมันแบบ drift ยากนิดนึงนะฮะก็เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ในเมืองเลโก้นะครับเลโก้ แชมเปี้ยนชิพนะฮะ พอดี มันตกทุก map เลยครับผมหิมะเนี่ยแบบคือผมไม่รู้ทำยังไงนะก็ เอาขับ มันอย่างนี้นี่แหละนะครับแต่อยู่ในเลโก้แชมเปี้ยนชิพนะครับนี่เข้าไปตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ map ก็จะประมาณนี้นะฮะความจริงเขาใช้รถเลโก้กันนะครับเผื่อผมเอารถ drift มาเล่นครับโอ้ยทำคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย map ตรงนี้ อ่ะไป drift เล่นกันครับ ไม่ได้เล่นหลายวันแล้วเหมือนไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน ว้าวอย่าชน อุ้ยแรงไปแรงไป <laughs> แรงไป กี้ผมกดแรงไปคุณผู้ชม ต้องกดเบาๆนะตัวเนี้ยโค้งมันแบบพับมุมอ่ะ รถคันนี้มันแรงครับ เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่โอ้กระจกแตกว่ะ <laughs> เบรกเบรกโอเค <laughs> กำแพงพังครับผม บางโค้งเราต้องใช้ความเร็วแบบ พอประมาณนะ เนี่ยประมาณเนี้ย105ปังโอ้ ไม่เห็นรถเมื่อกี้ ผมนึกว่าไม่มี ตอนรถเราเอียงเราจะไม่เห็นด้านหน้านะคุณผู้ชม คือแบบ ยก เบรกโอเค จี๊บยังไงให้เมืองพัง <laughs> โอ้ no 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 มันเบรกไม่อยู่ครับ ได้กี่ดาวเนี่ย3ดาววะโอ้ย2ดาว เมื่อกี้ถ้าไม่หลุดโค้งนะก็ถึง3ดาวแหละ <laughs> ว้าว สวย อุ้ยเราขับครบรอบแล้วเลยเนี่ย สุดยอด อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปขับตรงเกาะอะไรอ่ะFortune Island บ้างนะครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้มา Fortune Island แล้วนั้นเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับอันนี้เป็นเกาะนะครับ เกาะแบบ สำหรับนัก drift โดยเฉพาะนะฮะ แต่ตรงนี้ทาง drift นี่โหดมากนะครับมันเป็นทางแคบนะครับก็ drift ยากนะตรงนี้ drift ยากมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขับเล่นแถวนี้แล้วกันนะครับเนี่ยวนแถวนี้นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีกระแทกรั้วบ้างพอดี ถ้าเราคุมเบรกคุมรถยากเนี่ยมันแบบมันไปรั้วแน่นอนครับออกนอกรั้วแน่นอน ถ้ารถคันนี้คุมยากนะครับรถมันแรงครับผม เนี่ย ถ้าใส่เต็มเหนียวมันแบบหลุดแน่นอน เย็บโอเคปัง ว้าว เย็บ ฮ่าฮ่า 200นะโอ้ยเร็วไปเร็วไป เบรกนิดนึงเบรกนิดนึงเดี๋ยวคุมไม่อยู่ ผมเลือกที่จะไม่ชนรถนะครับแต่ชนรั้วแทน โอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้รถมา เข้าป่าเลยผม โอ้อุตส่าห์ มันคุมยากอะ เบรกไม่อยู่ เก็บตูดไม่ค่อยอยู่ <laughs> ไหวเปล่าทางแบบนี้นะ อุ้ยกวางกวาง <laughs> เสียงแตรเนี่ย ไปเปลี่ยนตอนไหนเนี่ย โอ้ เลือกรั้วดีกว่ารถนะครับผม ถ้าเลือกรถสกอร์เราหายแน่ จะเอาสัก 70,000 นะครับ โอ้ รถ โอ้โห เฮ้ยรถเยอะจังเนี่ย ถนนมันแคบครับหลบยากมาก โอเค อุ้ย 80,000 ความจริงเอาสักแสนก็ได้นะขับไปเรื่อยๆ แต่วันนี้มันแบบ หิมะมันตกคุณผู้ชมนะครับขับยากคุมรถยากมาก โอเคน่าจะได้คูณ10 600,000 อันนี้เป็นskill point นะครับเอาไปปลดล็อกรถนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนวันนี้มันลื่นครับถนนมันลื่นนะครับ drift ยากนะครับ drift ยากกว่าปกตินะครับยากมากมันคุมรถยากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบกันหรือเปล่าครับ keyboard drift เนี่ยนะฮะถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เดี๋ยว มา drift อีกนะฮะถ้า คุณผู้ชมชื่นชอบเยอะก็จะมา drift อีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ